คันนี้บอกเลยนะครับว่าสุดมากๆนะครับ เพราะว่าเลขไมล์น้อยมากๆครับคุณผู้ชมครับออปชั่นต่างๆนะครับการระยะกล้องต่างๆเขามีไหมครบนะครับสำหรับ Ford Everest นะให้มาครบให้มาจัดเต็มนะไม่มีกักเลยนะครับรวมไปถึงด้านข้างนะฮะล้อตัวนี้เป็นล้อติดรถนะครับขอบ ยี่สิบ นะครับรุ่นนี้เป็นหนึ่งนิ้วนะฮะรองรับ Apple CarPlay นะครับเป็น multi-touch นะครับไม่เคยทำสักชิ้นนะฮะเดิมเดิมจากโรงงานยังไงเป็นอย่างนั้นนะครับรถต่างชาติมือเดียวนะครับอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะฮะเราส่งรถให้ถึงบ้านนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอากาศก็ยังร้อนแรงอยู่นะครับสำหรับประเทศไทยเรานะครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ครับท่านผู้ชมครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าท่านใดที่พลาดนะครับพลาดคันก่อนเอเวอเรสต์เรามีเข้ามาอย่างต่อเนื่องคันนี้บอกเลยนะครับว่าสุดมากๆนะครับเพราะว่าเลขไมล์น้อยมากๆท่านผู้ชมครับขับรถรถออกเดือนธันวาคมปี หกห้า ก็ หนึ่ง ปีกับ สี่ เดือนแค่นั้นเองนะครับวิ่งแค่ สองหมื่นสามพัน กิโลนะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับเป็น bi-turbo เทอร์โบคู่รถใหม่หนึ่งล้านนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับวันนี้ประหยัดไปแน่ๆนะครับผมว่าอย่างน้อยคือ สามแสน บาทนะครับท่านใดที่พลาดคันก่อนนะคันนี้ไม่นะฮะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ รูปแรกก็ ท่านที่ติดตาม Ford รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าการออกแบบออปชั่นต่างๆนะครับการระยะกล้องต่างๆเขามีไหมครบนะครับสำหรับ Ford Everest นะให้มาครบให้มาจัดเต็มนะไม่มีกักเลยนะครับรวมไปถึงด้านข้างนะฮะล้อตัวนี้เป็นล้อติดรถนะครับขอบ ยี่สิบ นะครับรุ่นนี้เป็น รุ่นท็อปสุดนะครับเป็น Titanium Plus นะครับ แม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับรถคันนี้ไม่เคยลุยเลยใหม่มากเลยเพราะเพิ่งซื้อมาชาวต่างชาติชาวรัสเซียนะเป็นผู้หญิงด้วยนะครับนะ ภายในเนี่ยก็เหมือนที่บอกนะครับเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับสามร้อย ห้าสิบเก้า กิโลเองไมล์ถือว่าน้อยมากๆท่านใดที่พลาดคันก่อนนะแต่ก่อนไมล์มีแต่ สามสี่ หมื่นโลนะคันนี้ไมล์น้อยสุดๆนะครับหน้าปัดนะครับก็ต้องบอกว่าหน้าปัดสิบ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับก็ถือว่าออปชั่นให้มาครบเลยนะหน้าจอนะฮะหน้าปัด แปด นิ้วนะครับหน้าจอนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะฮะรองรับ Apple CarPlay นะครับเป็น multi-touch นะครับเป็น Android นะฮะเป็น Sync สี่ เอ นะครับมีบลูทูธมีแหมให้มาครบเลยนะฮะและที่สำคัญเป็นเกียร์เกียร์ไฟฟ้านะครับใช้ได้อยู่ หก โหมดนะครับซึ่งเวลาเราจะใช้ในงานที่สมบุกสมบันนี่บอกได้เลยว่า สำหรับเป็น โฟร์ wheel drive รุ่นนี้นะฮะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนระบบขึ้นเขาลงเขานะครับจัดมาให้ครบเลยนะครับโหมดของเกียร์เองหมด หก โหมดไม่ว่าจะเป็นโหมด normal คือโหมดธรรมดานะครับโหมด Eco โหมดประหยัดนะฮะแล้วก็ tow นะฮะหรือ haul นะฮะ slipper mud and rut ก็คือโคลนนะฮะหรือหินนะครับแล้วก็โหมดทรายเราสามารถเลือกขับได้นะฮะเป็นโหมดที่ออกแบบมาสำหรับ Ford Everest แล้วก็มี diff lock หลังไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจัดครบจัดเต็มจริงๆครับ multifunction ให้มาครบนะฮะแล้วเบาะเองเบาะเขามีสองสีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เขาเรียกว่าเบาะสีครีมนะฮะมีสีดำนะฮะสีดำ Ebony นะฮะแล้วก็สีครีม Praline นะฮะเฉพาะ Titanium Plus นะถึงจะมีถ้าเป็นรุ่น Trend เป็นรุ่นธรรมดาจะไม่มีเบาะสีครีม Praline อย่างเงี้ยนะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับสีเทาเมเมทอนะฮะเมโทนะฮะผมอ่านไม่ถูกนะฮะแต่เป็นสีเทาสีเทาดำนะเทาควันบุหรี่นะเบาะใหม่มากนะด้านหลังแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับแล้วประตูหลังก็เป็นประตูไฟฟ้าอ่าหลังคาก่อนอ่ะน้องน้องเพิ่มดูหลังคาก่อนตัวนี้เป็นหลังคาหลังคาแก้วหลังคา panoramic นะครับฟอร์ดให้มาครบจริงๆนะรุ่นอื่นเนี่ยนะฮะไม่ได้มาอย่างนี้เลยนะครับแต่ฟอร์ดนี่เขาเหมือนที่บอกแล้วว่าไม่มีกั๊กเลยนะครับหลังคาฮะขออนุญาตเปิดม่านหลังคานะฮะกุญแจอยู่ไหนเอ่ยนะผมหากุญแจก่อนทีมงานโอเคอยู่แผงประตูนะไม่อยู่ในระยะที่เราสามารถนะฮะสตาร์ทรถได้รถก็จะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับโอเคนี่ผมจะเปิดให้ดูนะฮะนี่คือเวลาเราใช้หลังคาเราสามารถปิดม่านด้านล่างนะครับเป็นสอง step นะครับท่านผู้ชมครับปิดม่านก่อนนะฮะหรือถ้าจะเปิดหลังคานะครับก็จะสามารถเปิดซันรูฟได้นะครับรับอากาศนะอากาศดีๆอากาศสดใสได้เลยนะฮะฟอร์ดนี้จัดครบจัดเต็มจริงๆนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าชอบที่เลขไมล์นะฮะโอกาสที่จะหาเลขไมล์อย่างเงี้ยไม่สองหมื่นกิโลเดี๋ยวน้อยเพราะเป็นรถที่ใช้ดีเมื่อใช้ดีทุกท่านก็ซื้อไปแล้วก็อยากจะขับอยากจะเดินทางนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับด้านหลังครับน้องปื้มครับไปดูด้านหลังฝาท้ายเป็นไฟฟ้าครับท่านผู้ชมครับนะฝาท้ายเป็นไฟฟ้าสามารถกดจากด้านในนะครับกดจากด้านในได้เลยนะครับหรือ control จากตรงนี้กดปิดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะกดจากรีโมทก็ยังได้นะฮะอ่าเห็นไหมฮะกดจากรีโมทปิดจากรีโมทก็ได้นะครับนี่คือ option ที่ Ford Everest ให้มานะครับซึ่งผมบอกว่าจัดครบจัดเต็มจริงๆสำหรับ Ford Everest ไม่มีกักสลับ option นะฮะดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะนามสโลแกนของเขาแล้วไฟท้ายเองก็เหมือนมัสแตงนะฮะเป็นขีดเป็นขีดเป็นขีดนะฮะเพราะฉะนั้นเองเกียร์ออโต้สิบ speed สองร้อยสิบแรงม้านะครับแรงบิดนะครับห้าร้อยนิวตันเมตรบอกได้เลยว่าเครื่อง สองพัน เทอร์โบคู่นะครับเอาอยู่แล้วครับสบายๆเดี๋ยวไปด้านหน้าเดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียงให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูนะครับว่าเสียงเครื่องยนต์เป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคนะครับเสียงเครื่องยนต์เครื่องเงียบกริบเลยนะครับเครื่องรุ่นใหม่ สองพัน bi-turbo นี่นะครับสองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนี้นะครับเครื่องเล็กนะครับเทอร์โบคู่แรงบิดมหาศาลนะครับมีเสียงพัดลมเหมือนเครื่องเบนซินเลยเพราะฉะนั้นผมชอบว่าเครื่องรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับเสียงเครื่องยนต์เงียบมากๆนะครับนะ นี่คือห้องเครื่องยนต์นะฮะรวมไปถึงน็อตฝากระโปรงนะครับท่านผู้ชมครับไม่เคยขยับไม่เคยขันสีเดิมทั้งคันไม่เคยทำสีอย่างแน่นอนและไมล์ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับสนใจนะฮะ คันนี้ไม่ผิดหวังประหยัดจากรถใหม่ไปกว่า สามแสน บาทนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งจุดห้าห้าเก้า ล้านนะครับประหยัดไป สามแสน กว่าสนใจโทรหาผมนะครับมาดูตัวจริงมาลองขับได้ทุกวันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีครับขอบคุณครับ